รับได้รับได้ยังมาอยู่อีก3ช่องมาแล้วอีกเหลือ2ช่องอีกสักแสนไป ช่องเดียวช่องเดียวยังไงยังไงโอ๊ยมาเฉย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเว็บของ Texas Crow นะครับ Texas Crow นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทีเด็ดมากๆนะครับนะเนื่องจากสมัครฟรีไม่มีเทิร์นไม่ต้องโยกเงินนะครับฝากแบบไม่มีขั้นต่ำด้วยนะฮะในระบบออโต้นะครับและก็เริ่ม bet ที่1บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อรับสูตรฟรีและเทคนิคต่างๆได้ที่ LINE แอดตรงนี้นะครับ @vs789 นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะวันนี้เรามากับเกมพี่เสือแล้วกันนะครับเรามีทุนมาไม่มากไม่มายนะฮะพอรับได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะครับในส่วนของตารางการจ่ายนะครับ อ่ะจะมีดังนี้นะฮะตารางการจ่ายเนี่ยมีพี่เสือนะครับเป็น Y นะครับนะ ลองลงมานะครับจะเป็นตัวใหญ่แพงสุดนะครับเป็นทองนะครับเป็นปิ่นหยกนะครับเป็นถุงทองนะครับเป็นซองแดงนะครับตามด้วยประทัดและตามด้วยส้มนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเป็นเริ่มต้นกันที่เบาๆก่อนเลยที่10 บาทนะครับนะดูซิว่าจะเป็นไงนะครับเฮ้ยฮึบฮึบอ้าวซองแดงมาแล้วครับซองแดงมาแล้วครับดูซิว่าจะได้คูณ10หรือเปล่าครับนำมาเป็นถุงเฮ้ยเฮ้ย จัดหนักหน่อยเพื่อน โอ้โหยังมาอยู่ยังมาอยู่ยังไง ดีอีกกล่องอีกถุงเดียวอีกถุงเดียวโอ้โหแล้วมาถึงแล้วคูณ10เลยครับจัดไปก่อนนะฮะโอ้โหนี่ครับค่อยๆกันไปครับค่อยๆไปกันไปเรื่อยๆครับนะ ซุปเปอร์ไปดิครับนะ 1,000 มาก่อนครับนะหลังจากนั้นเราขยับ bet เลยครับนะเรามีมา 1,700 แล้วขยับ bet ไปที่50หนักไปหนักไป30ก่อน30ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่มาไม่มาครับ30แล้วนะ นี่ผม bet 30แล้วนะครับเนี่ย ขยับไป50หน่อย เปลี่ยน bet ไปเรื่อยครับเปลี่ยน bet ไปเรื่อยครับอย่าให้มันจำเราได้ครับ เฮ้ย เปลี่ยน50แล้วนะหนักนะเพื่อนนะ หนักแล้วนะเพื่อนนะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆมาเลยครับโอ้โห มาดิครับก็จัดมาดีครับอยู่ดีๆก็มาครับถึงเสือไม่โดดแต่ว่าก็จัดมาครับแต่มันเป็นส้มไงไม่แพงนะครับนะ 1,500 ครับโอเค ค่อยมีกำลังใจครับขยับไปที่100นะครับอุ้ยไม่ได้ไม่ได้100ละ100ละตอนนี้100ละ ขยับลงมา50คืน ขยับลงมา50คืน หลอกมันหลอกมันยั่วยวนยั่วยวน50 50ไม่ออกเลยว่ะขยับไป100เฮ้ย100สัก2ทีเอามาเฉยส้มไม่แพงส้มมันไม่แพงอ่ะ เฮ้ยแต่ขอให้มันมาเต็มครับอย่างน้อยก็ได้คูณ10ก่อนนะฮะ มาดูซิว่ารอบนี้จะเป็นยังไงครับพี่เสือครับเฮ้ยสวยๆนะ2ช่อง2ช่องโอ้โหไม่มาว่ะ กูได้มา120 เฮ้ยต่อเนื่องเลยยาวๆกันไปอย่างนี้ สวยๆครับ สวยๆครับบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับนะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อรับสูตรและเทคนิคต่างๆในที่ไลน์แอดตรงนี้นะครับ @vs789 นะฮะโอ้โหลวนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วคูณ10ไปดีครับรออะไรล่ะครับ คูณ10ไปดีครับโอ้โห10,000ฮะ นิ่มๆเลยครับนิ่มๆเลยครับนี่คือการเอ้ย มันมารัวๆเลยว่ะ มันมารัวๆเลยอะครับเดี๋ยวเรามาดูครับรอบนี้เป็นไงฮะ หมาเปล่าหมาเปล่านี่แหละครับเราขยับเบ็ดหลอกล่อมันครับหลอกล่อมันครับแล้วมา ด้วยไอ้หนู อีก10,000โอ้โห พ่อหนุ่มพูดเป็นเล่น10,000แล้วครับ10,000แล้วครับมา20,000แล้วครับตอนนี้ครับเฮ้ยเบ็ด500หนักไปเปล่าวะ เอา50ก่อน50ก่อน50ไปก่อน50ไปก่อนเอา50ไปก่อนใจเย็นๆ ขยับไป100เฮ้ยขยับมา100มันมาอีกแล้วว่ะ มันมาอีกแล้วอะครับแล้วตัวนี้ตัวแพงด้วยฮะมาหรือเปล่าครับมาหรือเปล่าอ๋อไม่มา กูใจสั่นเลยใจสั่นเลยจังหวะนี้อ๋อเกือบทีเด็ดครับ ขอ500หน่อยสักที ไม่มา สัก2ทีไป3ทีไป มันก็พอเล่นได้อยู่นะครับ500เนื่องจากเรามีทุนประมาณ20,000แล้วตอนนี้นะฮะ เรามีทุนมาประมาณ800นะครับแล้วเรามาเบ็ด500บ้าบอบ้าบอ บ้าบอพี่เสือ ยังไงไม่มายังมันสายหน้าอยู่ มันสายหน้าอยู่อู้ได้อยู่นะได้อยู่นะ10,000ครับ10,000ครับเบ็ด500ก็ต้อง10,000อะครับมันต้องประมาณนี้แหละครับ ขอ1,000สัก2ทีไป เฮ้ยเปลี่ยนเบ็ดปุ๊บมันเอาเลยว่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนเบ็ดทุกรอบเลยเคยดูดิ เฮ้ย คอยดูดิครับมายังไงมันมาเปล่าอีกช่องเดียวช่องเดียวช่องเดียว ไม่มาโอ้โหกูหัวร้อนเลยโอ้โหขยับลงมา500ขยับลงมา500ก่อน ขยับลงมา500ก่อน เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันมารัวๆจังวะ ของอย่างดีอะครับบอกเลยว่าของดีจริงอะครับ เฮ้ยสองช่องสองอีกช่องเดียวอีกช่องเดียวช่องเดียวมาโอ้ยมาเฉยเลยครับโอ้โหโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อโอ้ บ้าไปแล้วโอ้โหกูไม่อยากจะเชื่อครับพี่น้องครับ โอ้โหมันโหดเกินเลยฮะโอ้โหขยับเบ็ดปุ๊บมันเอาเลยขยับเบ็ดปุ๊บมันเอาเลยครับอุ้ยของโคตรดีครับของโคตรดีครับบอกเลยครับของโคตรดีครับ 120,000อะครับ120,000อะครับโอ้โห ก็ไม่มีใครบ้า bet ขนาดนี้หรอกผมว่านะ ก็ นั่นแหละครับอันนี้เราก็จะมาแบบว่า เฮ้ยพูดไม่ถูกอะเฮ้ยมันพูดไม่ถูกว่ะ มันสุดเกินไปว่ะ bet 1,000อะครับ เอ้ยแล้วมันมาตัวแพงด้วยอะครับ เอ้ยวันนี้มาดีจัดๆเลยครับพี่เสือครับ สงสัยปล่อยเลทหรือเปล่ายังไงมันมาอีกแล้วมาอีกหรือเปล่าแล้วมาดูจังหวะนี้จะเป็นยังไงครับโอ้โห มาแล้วสามมาแล้วสามมาแล้วเพื่อน อุ้ยมากันหนึ่งโอเค รับได้รับได้ยังมาอยู่อีก3ช่องมาแล้วเหลือ2ช่องอีกสักแสนไป ช่องเดียวช่องเดียวยังไงยังไงโอ้ยมาเฉย มาเฉย เฮ้ย เฮ้ย สุดเกิน สุดเกินแล้วโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อกูไม่อยากจะเชื่อ พูดเป็นเล่นนะเพื่อนเอ้ยโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกอะครับโอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นนะครับ800อะครับ มีมา800อะครับรับไปอีก250,000ครับตอนนี้390,000อะครับ กูเลิกเลยดีกว่าพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวมันงัดผมคืนนะมันงั้นแย่เลยครับโอ้โห บอกเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับนะ Texas Crown นะครับสมัครฟรีไม่มีเทิร์นไม่ต้องโยกเงินฝากถอนไม่มีขั้นต่ำระบบออโต้ bet เริ่มต้นเพียงแค่1 บาทนะครับถ้าใครสนใจติดต่อรับสูตรและเทคนิคต่างๆได้ที่ LINE @vs789 นะครับหรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ